เจ้า
อ้าวมามันลงเพชรลงอะไร
มาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมนะ วันนี้จะพาทุกคนไปห้วยนะจ๊ะมาเสาะป่า อยู่บ้านมันก็ฮ้อนเนาะเอามาลงห้วยกันดีกว่า
เล่าไปตัวอีก
<laughs> ก็คือมือหมานของเราป้า จ้ะ
เอาคนห้องมานั่งไว้เป็นเพชรเอามายืนเปิดเอา
เนี่ยจะเขาจะคนกันไปเอาป่า
ไปพุ่นเอาไปคนนั่ง
มือฉมังทั้งนั้นเลย
พวกผู้ดีเขาจะเป็นอย่างนี้พอไอ้อย่างนี้
<laughs>
ของยายฮักกับ
จ้าทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นแต่กันนะจ้าน้องว่าเราจะได้ตัวก็
เอานั่งทางไหนพุ่น
เดี๋ยวเราไปเจอบรรยากาศตอนอยู่ห้วยกันดีกว่าเนาะ
ยายเดี๋ยวอย่าไว้พุ่นนี่ก็ได้ยายเดี๋ยวจะไว้เถอะ
นี่จ้ะ ไป
ครับ
ไป ลุย แล้วจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงห้วยแล้ว นี่ โอ้โห นี่จ้ะ อันนี้ก็เตรียมจะลงห้วยกันแล้วจ้ะ
เรื่องสำคัญนะ ต่อนะ
นี่ <laughs> เป็นไซเก๊กรอเลย
เอาดู
อ่ะ ว้าวทุกคน เยอะแยะเลยมันหมาน
ชาวบ้านก็ขี้เนาะ ชาวบ้านมาเดี๋ยวเพิ่มผู้มันซื้อกินเนาะ ล่า
ใหญ่นี่มันจะปุ๊
โอ้มันชอบถ่ายคนหล่อๆเยี่ยกะหาว่า เอาเลย
เบาโล
เอาเถอะ
ยาย อันนี้แฮมมาด้วยกันนะจ๊ะทุกคนแต่คนเท่าเป็นงมได้เยอะเหมือนกันละ
เอาเลยยายแบ่งกันเลย แบ่งกันเลย
แกเอาเลย
แกเอาเลย
งงอ่ะ
เอาแกเอาเลยตะเอีย
ง่ายฮะเนาะ น้องเปิดเนาะ
ครึ่ง
โอ้โห ผลงานค่
เอาซอย
Wow.
ะ
นี่เป็นนักพ่อแล้วเนี่ย
โอ้โหน้องเปิดฮะเนาะ
อันนั้นก็เก่งเก่ง
เป็นลักยิ้มกันก็น้อยก็น้อยหรอ
เขาพูดเต็มกระติกเลย
หน่อย
ของแม่เอ้ยไหลซ้ำให้
อร่อยด้วยเนาะ
มาเมาอัน กับปากเข้ามือไหลกับเมาเฮ้อ
อ่ะโชว์ของแม่เอ้ยเนาะ
แต่กูได้ให้หกตัวกัน
โอ้โหพอนี้ก็หันพอยัง
อะไรไปตัวอัน
โอ้ยเจ๊ได้เป็นประเด็นนะ
เออ ขนาดรุ่นนี้ไหนรุ่น70 80มันงมห่วยไหนงมไหนนะ
มันที่ลูก
มาแล้วค่ะตับเตยตับเตย
เอาไปนั่งไหนเดี๋ยว
เดี๋ยวของผมจะ
อัน
ครับผม
นี้ว่าตรงไหนเนาะ
เออได้จ้ะ
มันออก เอาไปดูเข้าไหนอันนี้ว่าตอนนี้ว่าตอนนั้นเกิดเนี่ย ทางซ้ายมาไหน
ครับผม้
โอ มีน้ำแต่ปลาใหญ่
นักอย่างนี้
พูดหน่อยกระติงนะ
ดู